ฮัลโหล
อ่า
ฮัลโหล
อ่าสวัสดีไบเบิลวิวนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ครับ
ไบเบิลก่อนอื่นเลยไบเบิลฝนข้างนอกจะตกอ่ะเดี๋ยวมีสัญเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องสัญญาณไบเบิลช่วยหยุดฝนให้หน่อยจ้ะทำท่าหยุดฝนให้พี่หน่อย สักหน่อย
เร็ว
เอ่อ
อ่านแล้วลูก
สามสี่
สามสี่
เออ
อ่า
อ่าพี่บิวกับพี่เบิ้ลวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะอ่ะพี่บิวก่อนเลยเดี๋ยวให้พี่เบิ้ลทักทายแฟนอินเตอร์ทีหลังเนาะเดี๋ยวให้พี่บิวพูดถึงว่าวันนี้เราจะได้เจอกับ
อ่า
KinnPorsche อี พี หนึ่งอะ ฝากอะไรถึงทุกคนหน่อย
อ่ะแต่ว่ากดเลยกดเหล็กเลยต้องแบบบอกนักแสดงทุกครั้งเลยว่า
อืม
ห้าม spoil mood and tone ห้าม
ห้าม spoil อืม
spoil อารมณ์ต่างๆ ห้าม spoil เรื่องราว
อ่ะปิดไลฟ์เลยค่ะ
ปิดไลฟ์เลย
โอเคค่ะอ่ะพี่บิว
ไม่พูด <laughs> ไม่พูดละ
<laughs> เอาเลยเพื่อนทีมเรามันปัง ชื่อแก๊งเรา
ทีมเรา ก่อนอื่นก็
ทีมเราปัง
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วก็ที่ยังติดตามพวกเราอยู่ KinnPorsche ทุกคนตั้งใจทำงานมาก ไม่ว่าจะเป็นหยกปอย หรือพี่ปอแล้วก็ทีมทีมกล้องเองเนี่ยทีม production เอง ไม่ว่า จะเป็นฝ่ายไหนก็ตามทุกคนล้วนล้วนตั้งใจทำออกมาให้มันดีแล้ววันนี้เนี่ย จะเริ่ม อี พี หนึ่งแล้ว ก็มันสิ้นสุดการรอคอยแล้วหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขไปเต็มๆ ส่วน อี พี หนึ่งนั้นไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่ากลัว spoil จริงๆ กลัวกลัวหลุด <laughs>
ดี
อะไรนะ
ดีไหมดีไหม อี พี หนึ่งที่ดูเมื่อวานดีไหม
อ่ะดีมากจริงๆ คือแบบ น้ำตาเอ่อเลยดีกว่า แต่ว่ามัน
อืม
โอ้
ตาเอ่อไม่ใช่แบบเพราะอะไรนะ เพราะว่าเราดีใจมากๆที่เราได้เห็น อี พี หนึ่งต่อหน้าแล้ว แล้วมันแบบ มันเริ่มมันได้เริ่มขึ้นแล้วจริงๆจากที่เราตั้งใจกันมาอะไรเงี้ย มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่าที่แบบ เออปลื้มปิ่มอ่ะ เพราะว่า เรื่องนี้บิวก็เจ็บตัวมาเยอะ แล้วก็เสียอะไรไปเยอะเหมือนกัน
เสียอะไรไปเยอะนี่คือเสียอะไรบ้างคะ
เสียเลือด เสีย เสียเหงื่อ เสียร่างกาย เสียแบบเกือบเสียชีวิตแล้วดีกว่า <laughs> ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็ยังโอเค <laughs> แต่ว่าเรา
อ่ะ
เพราะว่าเราแบบตั้งใจจริงๆ เราเราถวายอุทิศ dedicate เลยดีกว่า เรียกว่า dedicate ให้กับ KinnPorsche The Series เลย เพราะว่าเราตั้งใจมากจริง
อืม
โอเคลูกเบิร์นลูกเบิร์นพูด ภาษาลูลูก
โอเคครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
รู้ได้ไหมเบิ้ ล
พูดไม่เป็นนะผม
เอาเลยลูก
So for our international fans, uh, as you know, today is going to be the premiere of the first episode. We can't tell you much about it because we don't want to spoil anything about um, about the series, but we just want to say that, you know, after seeing it, we I, I am personally, I'm so proud to be a part of this project because not only is it better than what I had hoped for, it is คือจะพูดยังไงเดียวว่ามัน um, I'm just proud of everybody who was involved in the series. And I'm so thankful for the fans that they have supported us all along. And I want everybody to be able to see it. You know, I just want everybody to enjoy it. That's about it. คือช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าพูดไม่ค่อยออกอะ <laughs> ตอนนี้แบบว่าตื่นเต้นมากเลยผม เมื่อคืนนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนอนไม่หลับเลยไม่รู้ทำไม
สวัสดีครับ
อ่ะ
แล้ว
Hi
ค่ะน้องเล็กตระกูลรอง
บอยเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมยุกยิกยุกยิกจะเป็นอะไร
เออ
เปิ้ลเก่งมากเลยค่ะ ที่พูดเมื่อกี้นะคะ Teacher sit down ค่ะ
เมื่อกี้มีเพลงว่าพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
เออพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
อ่า มาอีกคนนึงพี่ต้าต้าของเรานั่นเองเป็นไงบ้างวันนี้วันนี้มันตื่นเต้นไหม
หึ
วันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก รอดูเลยเนี่ย รอดูเลย ถึงแม้ว่าเราจะเห็นกันไปแล้ว
น้องก็ดูได้เรื่อยๆเนาะมันตื่นเต้นเนาะใช่ไหมทุกคน
ใช่ คือ คือต้าชอบแบบอืมคือทุกอย่างมันดูแบบ cinematic ไปหมดเลย มันเหมือนมันเหมือนหนังมากเลยแบบแสงสีเสียงเนี่ย โดยเฉพาะเสียงคือแบบ
ตอนมูท
เสียงคือดีแบบ
เอาแล้ว
ก็ไม่ได้เข้ามาฟังตั้งแต่ตอนแรกไง ก็อยากจะพูดอะไรก็พูดเลยอย่างเงี้ย
ไม่ผิดผิดหรือไม่ผิด
ไม่ผิด ไม่เป็นไรเขาไม่รู้ไงเขาไม่ได้เข้ามาแต่ท้าย
อ๋อ โอเค ถ้าสมมุติว่าคนเมื่อเป็นบิลเพื่อนเรา
บิวได้ฟังปะ
อ้าว
มาก
เหรอ
ฮะ เออ
เออ
เออ ก็คือ
ดีนะเป็นต้า
ดีนะ
อ่ะ
อ่ะแบบมันดีใช่ไหมลูก
ดีดีครับ ผม ผมคิดว่าอ่ะทุกคนต้องลองไปดูเอง ทุกคนต้องลองไปดูเอง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเยอะจะโดนด่า
เว้ยแต่พอพอกล้องอ่ะภาพอ่ะไบเบิลกับต้าพอเทียบกันแล้วอ่ะหน้าเหมือนพี่น้องกันจริงๆเลยเนาะ
ใช่
เราหากันมาได้ไงวะเนี่ย
อืม ส่วนคนนี้ก็แบบ
ผม
พีท
เอ๊ะ
ไอพีท
เหมือนการ์ตูนที่วัดเลยเราเหมือนภาพอาร์ตที่เราวาดกันเลยในหนังสือเล่มเล่านั้นไป
เออ ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ไบเบิลกับต้าฝากเป็นภาษาอังกฤษ แล้วให้บิวฝากเป็นภาษาใต้
อ่าในการฝากครั้งนี้ก็คือจะให้ฝากเกี่ยวกับการปั่นแท็กวันนี้คือ kinnporsche อี พี
หนึ่ง
หนึ่งนั่นเองแต่ว่า Bible ถ้าอยากจะรับชมแบบแบบเข้มข้นมันสนุกต่างๆเนี่ยไบเบิลยังไงจ๊ะต้องรับชมที่ไหนยังไงบ้างลูก
เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับผม
ภาษาอังกฤษ
เอาเลยจ้ะ
โอเคครับผม So for our international fans, as you know, you can watch it on the application iQIYI, and that will be KinnPorsche, the series La Forte version, which is the uncut, you know, unfiltered version. It it has everything. So be sure to check that out. Uh, right now we're having a promotion. Uh, so iQIYI, unfortunately, if you want to watch KinnPorsche series, you have to have iQIYI V I P. And um, so the first month is thirty-five baht. Um, or right now we're having a promotion where the first three months are um, a hundred baht off, so you can get it for two hundred thirty-nine baht. Um, but the promotion ends tomorrow on April the third, so be sure to get it soon.
อืม
อ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงบิวเป็นไรดับขันปะเนี่ยสภาพคือดับขันแล้วนะ
หลุด
มีคนถามว่าพี่บิวไหวไหมคะเต็มไปหมดเลยพี่บิวไหวไหมคะ
ไหวครับพร้อมบอกพร้อมแหกตารอคืนนี้แน่นอนก็ต้อง
ทางน่าจะหลับ
ไม่พลาด
เดี๋ยว
พี่บิวจะพี่เดี๋ยว
เพื่อนใจเมื่อกี้นะเพื่อนนะอันเนี้ยเน็ตมันช้าหรือเพื่อนหรือเพื่อนช้าเอง
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนพูดเยอะมากเมื่อกี้เพื่อน
เน็ต
ทั้งสองอย่าง
เสียงขาดใจเลยเพราะว่าแล้วเน็ตกระตุกมากฉันเติมเน็ตแล้ว
อ่า
แป๊บนึงนะ
แต่ว่า น่าจะช้านิดนึง
เน็ตช้าเหมือนสติบิว
เออ
อ่ะพี่ต้าฝากหน่อยฝากให้
ครับ
อ่าทุกคน enjoy กับ KinnPorsche อี พี หนึ่งหน่อยครับเป็นภาษาอังกฤษ
I hope everyone will enjoy it as much as we do and as much as we make it, and it will not disappoint. I give you my word. You will enjoy it. And um, yeah, it's gonna be great.
อืม
อ่าฝากหน่อยฝากหน่อยแบบว่าอ่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาดูแบบ KinnPorsche เวอร์ชันลาฟอเต้แบบเต็ม limit เลยเนี่ยที่ไอฉีอีต้องสมัครยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างบิวลูกแม่เป็นภาษาใต้ทองแดงค่ะ
เอาจริงปะ
อ่ะ
ข้อมูลอะยังจำไม่หมดเลยที่เป็นภาษาไทยไม่ให้พูดภาษาใต้เหรอ
เดี๋ยวกูช่วยเอง
ภาษา ภาษาใต้ว่าฝากเอ่อพี่บ้าวอยากจะฝากKinnPorsche ลาฟอเต้ อี พี นึงนะครับให้น้องทุกคน พี่น้องทุกคน พร้อมกัน เอ่อเวลาครับนะครับ ช่องช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ แล้วก็สามารถดูเวอร์ชันแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่เอ่อ ไอ ชี อี เวลาเที่ยงคืนนะครับ หลังจากที่ on air ช่องวันเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็อยากจะฝาก พี่น้องนะครับ ทุกคนให้ช่วยกัน เอ่อติดแฮชแท็กด้วยนะครับ KinnPorsche อี พี หนึ่งนะครับไว้เทรนระดับหนึ่งของโลกไปเลยนะครับ ก็ฝากด้วยพี่บ่าวคนนี้จากใจคนใต้ เฮ้ย
เอ้ย
โอเคค่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
ก็ น่ารักจริงๆก็ขยายความต่อจากเบลฮิตนึงก็คือว่าสำหรับคนที่อยากดูแบบลาฟอเต้เนี่ยก็สามารถสมัครแบบ ไอ ชี อี วี ไอ พี ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดือนละสามสิบห้าบาทเองแล้วก็เราสามารถที่จะแบบ จ่ายสามเดือน วี ไอ พี เนี่ยลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงวันที่สามเมษายนบอย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่ง
ร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้องจ่าย
ลดหนึ่งร้อยบาทเลยปอยบอกเลยว่าเลือกต้องร้อยสามสิบเก้าบาทเองหมดเคสสามเมษายนนี้ค่ะ
ปรบมือ
อ่า
แล้ววันนี้นะคะ หวังว่าจะได้เห็นพี่บิวพี่เบิร์ดแล้วก็พี่ต้าเนาะเข้าไปเล่นกับพวกเราพูดคุยกับพวกเราในแท็ก KinnPorsche อี พี หนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากเข้าไป
เริ่ม
คุย หรือว่าเข้าไปเห็นรูปแกงๆรูปอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้ถ่ายถ่ายกันไว้เนาะระหว่างที่แบบเราอยู่กองเราก็สามารถปล่อยกันได้วันนี้นะคะ ที่เป็นรูป อี พี หนึ่งย้ำว่าเป็นรูป อี พี หนึ่งเท่านั้นนะคะเด็ก
ใครไม่บอกนะได้ลงตุบตับตุบตับนะ
อ่าโอเค ฝากพี่บิวกับพี่เบิ้ลนะคะ แล้วก็พี่ต้าด้วยเข้าไปเล่นแฮชแท็กคืนนี้นะคะ เริ่มปั่นกันตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ยังไงก็ขอบคุณครอบครัวตระกูลรองมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกับพวกเราก่อนซีรีส์จะเล่นวันนี้นะคะ
เข้ามาปวดหัวด้วยกันนะคะ
เข้ามาปวดหัวด้วยกันเนาะขอบคุณค่ะ
อ่าส่วนบิวนะคะเพื่อนรักจากใจคนใต้และเพื่อนรักจริงๆเลยเหลือเวลาอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงเพื่อนหลับก่อนสักหน่อย
นะ
ด้วยกันทีมคืนนี้
ไป
ครบเหรอ
เรา
ถึง
คืนนี้แก๊งเราต้องปังเพื่อน
คืนนี้แกงเรา
ทีมเรา เพื่อนจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ